สวัสดีค่ะ มาพบกับ Hero Lifestyle กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Hero นั่นก็คือชุดจัดการงานบ้านตัวนี้เลย นั่นก็คือนี่เลยชุดจัดการงานบ้านจาก Hero นั่นเองค่ะ ซึ่งใน1กล่องนะคะ มีทั้งหมด 7 รายการ มีอะไรกันบ้าง มาเปิดพร้อมกันเลย ในกล่องนี้นะคะก็ให้ถุงขยะมาทั้งหมด 3 อย่างเลย ซึ่งมีตั้งแต่ถุงขยะขนาดเล็กนะคะ ที่ใช้สำหรับในห้องนอนหรือว่าห้องน้ำเป็นสีเทาแบบนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เลยใช้งานง่าย แล้วก็ดึงแบบนี้ ตัวนี้นะคะก็เป็นก้นถุงแบบซาซิลแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยเนาะ ตรงนี้เอาไว้ในห้องนอนอะเลิศเลยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นนี่เลย ถุงขยะสีดำแบบมีหูผูก ตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวก สามารถใช้ในห้องครัวหรือว่าห้องรับแขกนะคะ หูผูกตัวนี้นะคะ ดีตรงที่ว่าเราสามารถใส่ขยะได้อย่างเต็มความจุ ไม่เปลืองพื้นที่ในการมัดปากถุงด้านบนค่ะ และตัวหูผูกตัวนี้นะคะ มีแอนตี้แบคทีเรียด้วย สามารถใส่เศษอาหารหรือว่าของสดได้เลยล่ะค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นถุงขยะรุ่นรักโลกหรือ Eco Bag นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานที่หนักขึ้นมานิดนึงจากตัวหูผูก เราสามารถนำไปใส่ขยะจำพวกกิ่งไม้ หรือว่าการใช้งานที่หนักขึ้นนะคะ ตัวนี้ลองเอาไปใช้กันดู เป็นรุ่น Eco ลดโลกร้อนด้วย ต่อไปนะคะเราก็ขยับกันไปที่ห้องครัวบ้าง นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ ถุงแช่แข็งอนามัยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปใส่ ของสดนะคะ แล้วก็เอาแช่แข็งในช่องฟรีซ โดยที่ ถุงนะคะจะไม่ติดกับน้ำแข็งในช่องฟรีซ สามารถนำไปละลายได้ใน ไมโครเวฟนะคะ หลังจากที่เราไปแช่แข็ง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังเป็นพลาสติก PE Food Grade อีกด้วยปลอดภัยต่ออาหารและของสดแน่นอนจ้า ตัวต่อมาค่ะนั่นก็คือ Food Wrap นะคะ เป็นฟิล์มห่อหุ้มอาหารปลอดภัยนะคะ เป็น PE Food Grade เหมือนกันนะคะ ตัวนี้หรือแม้แต่กระทั่งนำไปเก็บอาหารให้คงความสดและอยู่ได้นานค่ะ ตัวนี้ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็น Hero ถุงซิป double lock ซิปล็อก 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงซิปที่คุณภาพดีมากๆเลยจาก Hero นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ใส่ของจะพวกของสดอาหารก็ได้ หรือว่านำไปใส่พวกของกระจุกกระจิก หรือว่าใครอยากที่ชอบเดินทางนะคะ ถุงขนาดนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าเขามีการขยายก้นด้วย ทำให้เราใส่พวกสบู่แชมพูใส่ขวดต่างๆ ได้อย่างเยอะแยะเลยเนาะตัวนี้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ควรมีติดบ้านกันไว้ด้วยนะตัวนี้ และนี่ค่ะสุดท้ายเลยนั่นก็คือฮีโร่ถุงหิ้วอเนกประสงค์ ตัวช่วยที่เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถุงขยะ ถุงหิ้ว ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ดึงใช้สะดวก เหนียว ทน มีก้นถุงแบบ Star Seal รับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของสินค้าที่อยู่ในกล่องส้มแบบนี้ชุดจัดการงานบ้าน เพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดู รับรองเลยว่าแค่1กล่องนะคะ ใช้ได้คุ้มทั่วทั้งบ้านเลยนะคะ